สวย
ตอนนั้นไปหอยไว้แค่ในกรงเหมือน
เขาบอกเจ้ามัน
เออ
โอ้ยคนบอกไปมันไปใช้
อยากให้บวกไป
ผมมี
เขาบ่มีแนวข้ามโลดแนวข้าม
มันบ่ไปเลย
มันติดแล้ว
ไปยังอันนั้น
นี่ไปทำเขาลุกขึ้นก่อนเขาออกไปให้
แม่มันจะเนี่ย
แล้วเขาแล้วหน้าบนเขาเราไปห้างบ่
กับข้าวตอนเที่ยงหลังจากที่ขึ้นมาจากดำนาพี่น้อง ก็จะมีถ้วยแจ่วถ้วยแจ่วก็สองถ้วยพุ่นน่ะทั้งแจ่วปลาแดกแจ่วพริกดิบ
ของไม่ใหญ่อันนี้ละมกปลาแดก
แล้วก็มีขั่วตั๊กแตน
แซ่บ
ขั่วจิ้งหรีด มีหนแมงจีนูนแล้วก็
ลาบ
อัน
เอาเบิ
จืด
นี้จะเป็น
ดเลย
เคินซกเล็กหรือว่าก้อยเนื้อนะพี่น้องจ๋า
หลับคมต้มแซ่บ
ในหมอนะเฮ้ย
ลาบขม อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บ
ในหมอนะมันใน
วัว
ต้มใส่ไฟเลือดน้ำมันหอม
อันนี้ก็จะเป็นลาบสุกหรือลาบขั่ว
หวด ในหวด
ต้มกระดูกอ่างใส่ไฟเลือดน้ำเด้อ
กินกับผักแซ่บๆแล้วก็ปิ้งปลาพี่น้อง
ทางกำลัง
มันสิหอม
อันนี้เขาเจ้าล้มงัวแน่นในบ้านเองเนาะ
เอาจะลงเลือดใส่
บ่ได้เอิ้นลุงแพงพอ
เห็นยัง
บ่ได้แบ่งให้เราบ่ตก
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้องมาได้กินข้าวเที่ยงเที่ยง
สบายดีเด้ อ
ขึ้นมาจากดำนา
บ่ายแล้ว
ดำนาแล้วเรียบร้อยแล้ว
สบายดี
น้องเมยยังซักเครื่องอยู่
แซ่บเลิศเลิศพี่น้อง
ดำนาแล้วแล้วจักแตก
บ่
กระจายพากันไปทางใดอำมาลาก็สลบสลายตั้งแต่มื้อเช้า
โอ้ย ไปพี่น้อง
คุณแม่ก็เพิ่นบ่อยากข้าวหรือเพิ่นกินแล้ว
เรากินได้แล้ว เราอู้ทำไม
เนี่ย
รถนะ
อาหารของเพิ่นเนาะ
หมกปลาแดก
เพิ่นบ่ค่อยกินเนื้อกิน
ครับ
นี่
นี่น้ำมันอยู่จะใส่น้ำมัน
สาวลอยก็เมือบ้าน แม่นบ่เมือบ้านดงพุ
เมื่อบ้านนี่ เป็นเอาเครื่องตัดหญ้ามาวางเครื่องตัดหญ้าตัดหยางบ่
อยู่รุ่นเขาไปตรง
มื้ออื่นพาย่าเฒ่าไปหาหมอ
คุณยายบ่กินข้าวบ่
มันก็เกิดแบบเขาเหนื่อยค่ะ
ปึ๊บอีก
ไม่ใช่สิไปเยอะไปอันนั้นนะจะพาไปเขามันยังแดดนี่
ของโปรดคุณยาย
ไม่ใช่
ไหน
เขาพาย
นะไม่ลองพาย
อย่าพาไปเถอะพักผ่อนก่อน เขายังบ่ทันดำนาแล้ว
พักผ่อน
โอ้ยอย่าพูดนะเขาบ่ทันดำแล้วอย่าพูดมันแห้งแล้ง
ไปเขาทางยังดำหน้าอยู่ก็ยากคือเก้าเฮ้ย
เนี่ยเข้าไปเลย
ทางนั้นนะ มันเข้าพ้นทางเขา
พาอีมิทาไปอยู่จักเดือนหนึ่งไปหาเสียหยาให้แล้วนะแม่
ว่าพันจากเสียหยาแกมึงงานนะผลวัน บ้านใหญ่ผม
สิไปยังหอดดกเงียวบ่
เอาไปหาเงินนอกแล้วเนาะ
เบิ่งเงิน เสือเขาก็อยู่เงินนอนนะแม่มันหก
อยู่ไม่ได้แล้วแมงกิน
เอาเราไปค้างที่สวนได้ก็แปลนเบิดละยายนะ
แม่ไปมาอยู่บ้านปะ
ซุมื้อนี่ก็ไปลกหญ้าสวนอ้อย
เขาขายบ่ได้หมูเขาได้
ไปไปละ
โอ้เอาเจ้าเราไปเบิ่ง
เอาก็ฝนตกอยู่ซุมื้อมันหญ้ามันก็ขึ้นแล้วว่ายาย
เรื่องแอ
ขายเนาะเขาก็เลี้ยงไหม
กระช่างเนี่ย
บ่อ้อยมันใหญ่แล้วบ่ต้องลกดอก เขาลกก็ตอนมันน้อย
แม่ไก่ยังขายอยู่ว่าปลูกกันเนะ
ปลูกไหม
บ่เห็น
มัน
ไม่แห่
มันถ่วมเบิด
ไปรับจ้างเขานี่เฮาบัดนี้
ไปใครแบบ
อัน
บ่ได้ว่าได้ผู้ไหนบ่ไปผู้ใดนะ
มันเหมือนมันแดดมันจะสินอน
มันเขาจ้างไปแล้ว
บ่แหว่เฮ็ดเก่านะ
ไปแล้ว จะนอนเอาเหือแห้งเหือ
ถุงเดียว
ตั้งแต่เขาเหลือทำบ้านเลยใช่ไหม
ผมมันปลูกมาข้าวโพดหมักทั่วมือกินนี่แหละ ของหยา
แล้วดำนาอย่าคิดว่าสิได้นอนสบายวันยังมีคนปลุกคือเก่า
พวกไปเลยแบบ
สวยบ่ได้
คนนอนไหนจังเหอะ
ลุกลงลงหญ้าแล้วเว้ย
นอนโลดพาวกินแล้วพาวนอนเบิดเวียกแล้วล่ะ
อืม
หญ้าพวกมันกินบ่ได้พาไปโลกมันกำลังเฮ้ย
เพื่อนกองเต็มอยู่ภายในสัก
ดำนาพี่น้องเอ้ยอย่าเว้าล่ะบ่มีเวลาแต่ละมื้อแม้กระทั่งล้างหน้า
นอนใช้ลงน้ำ
ไม่ให้อยู่นี่นะหยาของเธอ
แปรงฟันยังบ่ได้มีเวลา
วันนี้หนามันหยับ
เสื้อผ้าก็บ่มีเวลาซัก
ซิวเขาเกิด
เนาะนอนก็บ่ได้อิ่มแต่ละมื้อ กว่าสิกินข้าวกว่าหยังก็ดึกแล้ว
นอนเดินเศร้า
นอนก็ต้องตื่นแต่เช้า
ย่อไปเบิดนะลูกย่อไปเบิดนะ
ตีสี่ตีห้า
ย่างอยู่นั่นนะ
มีแต่น้ำมัน
ย่อไปเบิดนั่น
อันซี้นซื้อ 250 บาท
ตาม เขาบอกพวกผมนั่งตรง
กำ
เนื้อเขาเจ้า
เสื้อนอนบ่ต้องพุก
สำแหละสดๆในบ้านเขาขายเป็นพูดอะนะ
ถ้าเป็นพูดละ
พูดละ250บาท
มันก็ว่าพื้นชื่อมันก็พอชื่ออยู่มันได้ทั้งสิ้นทางแบบทั้งกระดูกมาต้มแบบมันชดๆนั่นเด้อ
ได้เบิด
หลายอย่าง
ถ้าไปซื้อในตลาดมันก็สิได้แต่เนื้อล้วนๆ
มันชดๆ
มันพลาใหม่เลยบ่
นัง
พาราเซตามอลเราทำ
แล้วคือแข่งเขาอะ
คุณยายได้กินข้าวกับแจ่วปลาแดกกับนึ่งผักลวกผักเพิ่น กับซุปหน่อไม้
เดี๋ยวไปคลองกระป๋อมไม่มกตรงมึง
ความโดนแต่ไม่ไปเย็นแล้วแม่ให้เล่าเลยวะ
มีหัวแดง
เบิดแล้ว
แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว
ไม่แห้งใช่ไหม
ในเจ้านี่ญาติพี่น้องก็สิมียายลียายรุ่น แล้วก็บ่าวหมีแล้วแล้ว ยังเหลือเจ๊แหล่เจ๊แหล่ก็มื้ออื่นเพิ่นก็สิดำนาตะกร้าเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิแล้วเนาะ
เน่าเดิน
มื้อนี้เพิ่นก็สิดำตะกร้ารอบแลงบ่แล้วดอก
เออ ยังไงคือแล้ว
กับอ้ายอ้ายก็สิแล้วแล้วมื้ออื่นน่ะแต่ก็สิเหลือตะกร้าเพิ่นนั่นล่ะ
แถวนะ เดี๋ยวตะกะ
เจ็บเจ็บให้
กล้าเพิ่นยังเต็มตาอยู่
อ๋อ
บ้าน
เพิ่นสิไปลกไสบัดนี้มื้อนี้
เนี่ย
โลกเล่นของเจ้าของ นี่เหรอ
หญ้ามันหลาย
เออคือแค่เช้ามาก
แล้วก็บ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนดอกพี่น้องก็มีงานเฮ็ดเรื่อยๆเนาะ
มันแดดก็ลงเต่าลงเต่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ก็สิลกหญ้าได้บัดดำนาแล้วก็หญ้าขึ้นก็ลกหญ้าอีกบ่ได้อยู่อีก
หยองลงหนาไป
กว่าสิเกี่ยว
ไอ้จอยก็กินเผ็ดได้เก่ง
ยายรวยกับยายบุญเพิ่นค้านขึ้นมาเพิ่นแกงหน่อไม้อยู่เถียงพู้นแหละ
ตอนกินข้าวพี่น้อง
อยู่เถียงเทิงพู้นน่ะเพิ่นค้านขึ้นมาเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นก็สินอนเพิ่นว่าอยู่พู้นน่ะมันเย็นเด้
เมื่อยเลย
เดี๋ยว
รอบแลงก็สิพากันเลี้ยงงัว ปกติก็ดำนารอบเช้า รอบแลงก็สิ รอบบ่ายน้องเหมยกับน้องทำสิเป็นคนเลี้ยงงัว
แต่มื้อนี้น้องทำไปกับป้าบุญบ่จ้ะ
บาดนี้ก็น้องทำกับน้องเหมยแล้วสิเป็นคนเลี้ยงงัว ตื่นมาต้องเลี้ยงแล้วบาดดำนาแล้วแล้ว
ไปเรื่องงัว
บ่ให้เรียกเลยก็แรง
น้องเหมยกำลังสิไปแล้วนะ
เอ้าบัดเขาโรงเรียนก็บ่ได้เลี้ยง
เอาตอนเช้าก็เลี้ยง
บ่ทันเขาโรงเรียนก็เลี้ยงแล้วบัด
เด็กตอนแรกมัน
คันข่อยไปตอนเช้ามันยังบ่แดดแห้ง
ไปทั้งตอนเช้าตอนแรงแล้วดำหน้าแล้ว
ยามแลง
ไผสิเลี้ยงแต่ตอนแรง
เอาเปลี่ยนกายจ้ะ
แก้เพื่องถึงให้มันถึงเรื่อง
ไปบอกว่าเอาพอ
เลขสีเขาส่วนมาปลูกมืออื่นนะรถบัดนี้
ให้ไปตอนเช้า
เพื่อง
ครับถูก
ก็ไปเหมยตอนแรกก็ไป
ดีแต่ดำนาแล้วพี่น้องก็สิมีเวลาพักผ่อนแหน่อยู่เนาะ ก็นอนตื่นสายๆ ตอนเที่ยงก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วกินข้าวตอนเที่ยงแล้วก็มีเวลานอนเว้นพักผ่อน ยามมื้อแลงก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่า ลกหญ้า ปกติคันนาบ่แล้วบ่มีเวลาพักผ่อนได้กินข้าวแล้วก็
พาเอาไปเขาไปนอนครับ
บ่ได้นอนบ่ได้นั่งซ้ำ
แต่ละมื้อนะ ไม่ได้นอน
ลงไปลกกล้าอีกจนค่ำจนมืดแต่ละมื้อดำนาจนว่าทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี่ก็ จนสิทุ่มหนึ่งเนาะ 6:50 น.แต่ละมื้อก็เหมาเฝ้าอยากให้มันแล้ว
ก็
เนาะ
ต่อยาย
ต่อได้ใช้ยายตอดนะ
มาในเฮือนของโตหลายนะมาหา
โอ้ย มัน
แล้วครัว
ในกิน
ว่าอยู่ในพญานะ
ที่แล้ว มากัดที่มากินที่แล้วเราบอกเห็นมันอยู่พืชแล้วเราไปจับเอากระดูกแล้วมันตอด
พระก็อยู่แกมันอยู่ข้างพื้นเจ้าก็
เช้าเนี้ย
น้องตัว
เออเรากะมัน
อ๋อ
ตกใจแล้วมันเอาชีดมัน
แบบว่ามัน
อยู่ตรงพืช
มาหาอาหาร
มันอยู่แล้วก็ดู
มันอยู่ในเนื้อแล้วทีนี้เราบ่เห็นเราไปจับแล้วมันตอด
ก็เอาน้ำมาชมใส่
บ่ปวดบ่ยาย
ใช่
มันจะบุไข่
น้ำซุป
ต่อตอดคุณยาย
อืม
แบบว่าอันซื้อซีนมาซื้อเนื้องัวมาแล้วเอาไว้แล้วมันตอดมันมากิน
เออ มันอยู่ใกล้ๆมันมาสิ
มันมาหากินเนื้อ
เรื่องลูก
มันมาอยู่ซุมื้อเต็มอยู่มันบินมาหาอาหาร
ไปลอกเบิ่งได้ทำให้มันอยู่
อืม
เขาเลี้ยงห้างมันอยู่ใกล้ๆ
แล้วไม่เสียโต๊ะยังเถื่อแต่นั่นก็บางนาเสียจะไม่เช้า
ไม่สาวเสียบกิเด้คาไว้ในลักหัว
แม่มากก็อยู่หันแล้วก็ไม่แส
เขาแม่มาบ่แม่เนาะ
นี่ตะไม้กันนะกองเพื่องเราเด้อ
บ่เขาสิไปปาในกกม่วงก็บ่ปาได้ เสียบคาไม่แสนสั้นไว้ในลักหัวนะ
ปลาไก่บ่ได้ ปลาไก่ประจำเชียร์
บ่อยเพื่อก็อื่นเขางาม่วง
ไว้นะเฮือนรถบ่
มันยืนผู้เดียว
เอาบ่วงจอยก็
ไปจับไปแย่มันตดไป
โอ้ยน้ำเต็มหม้อเบิดน่ะ
ตะกี้นะความคิดบ่ทันนะว่า ในเราเขาจะล้มนะป๊าดจักจะว่านี่ทำเพลงอันนี้นี่ใหญ่เลยได้สามหัง เอาบ่ได้เอาบ่เป็น
แต่ว่าต่อหังใหญ่หังใหญ่อีหลีเด้อ
เมื่อมัน มันปลายมันห่างเลย
เงินมือแหกใหญ่ขึ้นกับตู้ถั่วจะเป็นซองหัวหัวหนึ่งในข้างตู้แล้วก็ขึ้นในตู้
ห่างเลยมันบ่เอา มันปลายแบบนั้น
เขาไปเห็น ห่างกับห่างคักแล้วอันเที่ยววางแรกนั่นกลายไปหาคนเขียนมาช่องเบิ่งยัง
ยังขับไปอยู่อยู่
ในตู้ถ้วย
วุ่น
เฮือนเก่ามันได้เฮือนเขาคนมาอยู่
โอ้เขากันจะบดบ่เห็นทั้งตู้บ่เห็นไม่ทั้งต่อ
บ่ห่างกับเฮาว่าบ่แล้วนะมันก็มาอยู่อีกทีนี้มันห่างมาแล้วเดี๋ยวมันเอานางมันไข่ใส่มันเนาะมันก็เป็นเลย
แบบมันอยู่มาอยู่เก้า
ห่างกอไม้คันบ่มีผู้เฮ็ดกับมันหมองมันเคยอยู่
แม่มันทำจำกูเข่า
เป็นช่อเป็นช่ออยู่ห่างเลย
กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิพักผ่อนพี่น้อง
มันอยู่ในใจ
โอ๊ยบ่ได้พักดอก
เป็นไง
ข้อยสิเข้าในเมือง
หามันก็ทำงาน
ไปหาซื้อของซื้ออิหยัง
ไปกับใคร อืม ยาวค่ะ
เขาพวกมันต้องซื้อ มันจะมันงามจนมันลบรอยอยู่ไม่ใช่ละ
ให้ลูกแม่
อิหยังนะ
ผักบก
มันมีบ่
นี่คน
อีแมวผูก
งามค่ะงาม
บ่ได้เข้าสวนอ้อยจักเทื่อพี่น้องตั้งแต่ดำนามานี่ก็
ก็ระยะมันลงกันแล้ว มันงามมันพ้นตกแล้วมันจะมันลอย
บ่มีเวลาไปเลาะสวนอ้อยคุณแม่ว่าหญ้าเต็มอยู่หม้องปลูกอ้อยใหม่น่ะ
กันว่าฝนตกนะทำไมไป
เต็มเขาไว้ก่อนแม่เลย
คันฝนตกอีก
นะ
ไปหว่านปุ๋ยเด้อวัน
พ่อผู้จัก
เนาะ
หว่านปุ๋ยรอบนี้แล้วหญ้า มันใหญ่แล้ว
รุ่นเก่ายังไม่ได้ใส่เลย
ใส่ตั้งแต
ทุ่งปลูก่ไม้แล้วมันหนัก
พุ่นตั้งแต่ฝนตกใหม่
เขาก็กล้าเฉาะออก ขางต้องแย่
อืม ตัวปูกำลังได้ป่ะ
ย้านแต่ มันมาแห้ง
ตัวปูกำลังนะ
ตกหวัง
ปลูกหลังนะบ่ค่อยงามปลูกก่อนน่ะทางนี้น่ะงาม
มันถอดออกมาขึ้น
มันจะเป็นโรคใบขาว
ใช่มันเป็นหมากหินแห้ง
เอาผ้าไปตาจับดินดูใบเท้ามันตัวข้างหน้า
มันแห้งแต่งาม
อย่างนี้
บ่ลง
โรคถิ่มโลดมันเป็นเชื้อโรคต้นขาวนะ
บ่ลงสึก ไม่เชื่อ
นับยังลายเลยในหมอมัน
นั่นเนาะ
มันจบ
นกแก้วมันคุยกันยังทำ
เอาข้ามไปใส่ ไปกินน้ำมา
ไปที่เจ้าคือบอกแล้วมากินข้าวนะ
เอามากินพี่ลูก ไว้ไหม
บอกเขาให้เขาบอกเลยของประมาณ
แล้วก็เอาชิ้นมันจะเข้ามันวายมันไม่หรอก
เอาทำลุงใครมาเอา
ไปแหละเนี่ย
มันบ่มีแนวกินพี่น้องแต่ละมื้อก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อเนาะ
เขามาโลกะแล้วบ่ว่า
หมูปลาทู
มันจะแค่สิเรียกแม่เอ้ยจักเศร้าจักเศร้าเพื่อที่ได้
มื้อนี้ก็ซื้อเนื้องัวเขาเจ้า
อืม
ที่มันขาด
มาโลกนะ มาแต่เช้า
ถามหัวโกน
เอาบ่แล้วนะกะเป็นตาเนาะ
ขยะ
ที่เหลือไว้ใช่เนาะสามคนโลกกะเป็นตานะ
กล้าไป
กะไปแหละนะ
แบบลมใจ
ลงบันลมใช่มาลง
เขาไป 200วัน
เมื่อวาน มา สามคนนะ
พอดีว่า
เขามาลงบนมือบ่
คำถึงเมื่อ
มาจะเช่าได้
เขามาแต่เช้าแต่กูไปเสียอย่าง
500 มาจะเช่า
คำถึงเมื่อ
อำมาลานอนใส่ในเฮือนนี่
เป็นฟังลำเรื่องอ่อนเอ่ย
มาช่วยจุ๋หาดินึง
ฝนสิตกได้ฮ้องฮือๆเมื่อกี้เนี่ยฝนตกพี่น้องว่างช่วง
เขาจะลืมเบิดดิ
ขึ้นมาแต่ดำนานี่เอิดๆมาเฮาไปแล้ว
ต้องไปลงมาให้
กูกะงูมัน
ไปไม่ห้ามไปเอาหนัก
อยากไปหาเห็ดก็บ่มีเวลา
แล้วเราเย็นไม่ได้ห้ามเพิ่มไปกินจะคุณแม่ซื้อมา
น้ำเย็นไม่เห็นเลยค่ะ มาทำคนหูอุ่นจ้ะ น่ะ
มันเด่นเขานะ
แก้วโอ้ยแก้ว
ถ้ารุ่นเขาเย็นน่าจะเป็ดนะ
หนกกำลังเฮียนว่าว
ไม่ชื่อหรอ
บ่เสียงกัน
บ่มันซื่อๆ
บ่เขาเจ้าอันเลี้ยงนำกันนี่ส่วนใหญ่มันบ่ค่อยอยากเว้าเด้
บ่เว้า
มันสิเว้าภาษามัน มันอยู่นำกันมันมีหมู่เว้าเด้
เราต้องแยกกรงบ่
คันเฮาเลี้ยงตัวเดียวนะมันเว้า มันบ่รู้จักภาษามัน มันเว้านำคนแล้วมันเว้าเขาว่า
โอ้ย ซุมื้อนี้มันเว้า
ใส่กรงนึงนะ ไปไว้อยู่เตียงเอาป้าไป
ถ้าไว้นำกันแล้วมันก็เว้าเท่ามัน มันเว้าภาษามันเนาะ โอ้ย เสียงนกแก้ว
เย็นเนาะ น้ำมันบ่
แต่เลี้ยงนกแก้วนี่บ่ดีคือนกเอี้ยงเด้ นกเอี้ยงมันสิฮู้ มันสิอยู่แบบง่ายๆ นะ
ได้เนาะ
มันก็ปล่อยได้ แต่ว่านกแก้วนี่มันดื้อ
ปล่อย
กัดบ่ได้ยั้ง
ขนาดบ่ได้ปล่อยก็ยังแล่น
ขนาดกรงนะกัดจนมุ่นเบิด
ใช่บ่ อันนั้นน่ะลงไปเล่นไปขี้หวดปากหวด
เอาน้ำให้กินก็ย่อถอกถิ่มจนเบิด แล้วก็กัด กัดกระปุกขาดอีก
มันงัดขึ้น มันน่ะนะ มันเห็น โอ้ย
จนขาด
เอาเขาใส่ไหนี่สมมุติว่าเนาะ เฮาหยอดนี่นะ เพิ่นดึง
โอ้ย เมื่อวาน
จากไปข้างหนึ่งแล้วมันเอาศพแก่ไปเลย
ศพแก่ถ้วยไป ปิดปรับเลย งุ้มไปโดด
แต่ว่าเวลาให้อาหารเนี่ยมันหยิบกินคือลิงนี่พี่น้อง มันเอาตีนมันน่ะจับกิน แล้วก็จับใส่ปาก กัดทีละน้อยทีละน้อย บ่กินข้าวบ่เมย
น้ำเย็นนะ
ทำน้อย ใช่ได้ง่ายนะลูก
เอาเข็มมาหยิบไว้เดี๋ยวมันอยู่
ไปลอง
สบายดี
น้ำเด้
เออ
มันดึงกิน เอาเข็มมาหยิบวานเดี๋ยวมันอยู่
กินแล้วจังนอนพักผ่อนเมย ไปจองเปลไว้
ตัวฮุบใช่บ่ อีแม่
ที่เด็กหลับทุกแต่ละคน
เขาชุบก็แซ่บแหละ
ไปเยอะเลยฮอตไหมหาขุด
ข้อยละบ่ค่อยอยากกินข้าวจักเป็นหยัง ยามมื้อเช้าก็บ่ได้กินจักมื้อแต่ละมื้อ
เสื้อเพิ่น
บางเทื่อมื้อหนึ่งกินรอบเดียวเนาะ
หาอยู่กับกระตา
แทนที่เฮ็ดเวียกเมื่อยๆ อยากกินข้าว เพราะบ่อยากกินข้าว
ดีแล้วยังสิได้ลดหุ่นเลย
แต่ก็น้ำหนักก็สิลงหลายเติบอยู่
กูเด็ดแต่แนวเฮ็ดมื้อละเว้ยเนี่ย
เกะจะแยกใส่กันเบิดละ
ไปสั่งกล้วยตอนนี้หอบ่ได้เลย แต่ลูกกะแด
เอ้ย ชูนี่ เบิดแล้วบ่เขา
น้ำกินน่ะบ่ได้ยังเอาให้นะ มันจับยกถอกเทถิ่มเบิด
ข้อยหยิบได้วานนี่ เอาเข็มมาหยิบ เอาเข็ม
หยิบก็หยิบอยู่ลุ่ม ก็เดี๋ยวสิหยิบอยู่เทิงพี้
หยิบอยู่นี่แหละ นี่ นี่ นี่
น้ำมันใส่บ่เต็มนะ
เต็มมันก็กินได้
อันนี้ก็ซื้อกรงมาให้ใหม่พี่น้อง กรงอันเก่านี่ก็กัดจนว่ามุ่นเบิด
มาค้างบ่เอาออกไฟใหม่เบิดเลยเด้
มันกัด มันแหนเด้ เขาว่าคันปล่อยนี่แฮงบ่ได้ เสื้อผ้านี่บ่ได้ยัง มันกัดกระดุมกัดพวกนี้นะ ขนาดอันแนวใส่น้ำเนี่ยนะ มันกัดจนมุ่นเบิด ต้องหามาเปลี่ยนตลอด มัน ศพมันน่ะ มันคม แข้วมันน่ะ
กัดข่อยมันมือข่อยเปลี่ยนกงนะกัดข่อยง่าย
แต่ว่าส่วนใหญ่นะมันกินข้าวสารพี่น้องจ๋า กล้วยก็เอาให้ก็บ่ค่อยกินดอก กินข้าวสารมาเนาะ กับหัวอาหาร หัวอาหารก็จะเป็นอาหารเม็ดนกเอี้ยงเนาะ มันกินได้หมด แต่ว่าต้องใส่น้ำ บ่แล้วแหละมันยก มันเทถอกถิ่มจนเบิด
เต็มกระโตกเที่ยวแต่ละ
มันเอาตีนมันน่ะ มันจับเท แต่ว่ามันก็สิเว้าภาษามันอยู่พี่น้อง เวลาอันนั้นก็อยู่กับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก แต่มันอยากดื้อ บางทีก็ตีกัน
คบกัน ป้อนกันได้เขาก็ได้
บางเทื่อก็ป้อนกันอยู่
ตัวหนึ่งคาบ ตัวหนึ่งเอามาใส่ปากตัวนี้
โลเนี่ยบ่โลใช่ไหม
โอ้
นี่ ประตูมันนี่ต้องปิดไว้ เอาหาแนวผูกไว้ ซั่นแล้วบ่ได้ย่างมันกัดแล้วมันดึงแล้วมันเปิดเอง
เออ
เนาะ มันเคยไปเทื่อหนึ่งแล้ว
อีพ่อมันบ่นัวบอกน้ำซอยเอานี่นัวคักนัวแน่
กรงนี่ก็ซื้อมาใหม่ กรงใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง
มันนัวมันเค็ม
แค้ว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 
ย้อนเขาในบ่ได้ย่างเนาะกัด
อีหยังทำแห่นกระดูก หืม
เห็นเป็นปลาร้า
พี่น้องจ้า มานี่บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี